เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
นั่นแหละสูงละเออฮึบอืม
ได้ไอเดียน็อกไอ้ต้าแล้ว
อืม
คือช่วงเนี้ยนะมันมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามามันชื่อว่าไอ้ต้า ไอเนี่ย เปรี้ยวมากเลยนะรู้ป่ะมันบอกว่าพวกนายอ่ะ กระจอก อยากเจอพวกนายมากเลย โดยเฉพาะไอ้ที่ใส่ชุดเนี่ย คาราเต้อะไรเนี่ย มันบอกว่าดีแต่เตะต่อยก็ไม่เป็น ทรงเงี้ยเจอกับมันอะยังไงก็กาก ส่วนนาย มันบอกว่า มีดีแค่อยู่ข้างไอ้เนี่ย ทั้งอ้วนทั้งเตี้ย กระจอก
ใครนะ ไอ้ต้าเนี่ยเหรอ
อืม
มันกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้อีกนะแต่ว่าเราพูดแค่นี้ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมองทำไม
เฮ้ย ใช่เลยไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละ
เฮ้ยไอ้ต้า ได้ข่าวว่าห้าวมากเหรอ มันจะตัวกันเปล่า
มองทำไม
ไป
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาทำไมเฮ้ยอย่าวิ่งเฮ้ยวิ่งมาทำไมเฮ้ย
น่าสนุกตามไปดูดีกว่า
เฮ้ยหนีทำไมอ่ะ
เก่งไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอะไรพวกนายเฮ้ยเฮ้ยอะไรพวกนาย
มาดิ
โดนแน่